ก่อนดูคุยแซ่บ Show
อย่าลืมกด subscribe
กดกระดิ่งด้วยนะคะ อ่า
อิว
อ่าคุณผู้ชมค่ะสดนะคะกับส่งสดกลับมาเข้าสู่ YouTube Orange Mama จากราย่การเมื่อบ่ายนี้มันมี
ใช
topic ที่น่าสนใจมากคือ เรื่องของการจัดการอารมณ์ ซึ่งหนิงเชื่อว่าทุกคนวันนี้เนี่ยมันจะมีอาการที่ลึกๆอ่ะฉันจะซึมเศร้าไหม
โอ้
ฉัน panic ไหมหรือฉันเป็นอะไรการจัดการภาวะอารมณ์มันเป็นอะไรที่มันยากมากสำหรับโลกสมัยนี้
ในยุคนี้เนาะอืม
ในยุคนี้เลยนะมะปรางเองเป็นคนหนึ่งที่ผ่านเรื่องนี้มาเหมือนกัน และสามารถจัดการมันได้ดี จากการเรียนรู้ธรรมะ
เออ
แล้วก็มาเรียนรู้เรื่องเชิงจิตวิทยา
ใช่ค่ะใช่
แชร์ให้พวกเราฟังหน่อย
คือจริงๆต้องบอกว่าที่ผ่านมาได้ทั้งหมดต้องขอบคุณพี่ชอนด้วย เพราะว่าไม่ว่าเราจะดีจะเลวยังไงอะคือนางอยู่ด้วยตลอดเลยอะ
อ่า พี่ชอนก็รับรับมือได้อย่างดี
เออ
ใช่คือสมัยที่เรามูเตลูแบบสุดใจ
อืม
ค่ะ
อะนางก็พาเราไปมู <laughs>
อืม
เออ
ทั้งๆที่จริงๆอะนางเป็นคนไม่ไม่ไม่อะไรพวกนั้นเลย
ค่ะ คำว่าครอบครัวนะ เชื่อมาว่ายายจ๋าแม่ชีสันสนีเคยสอนเอาไว้คำหนึ่งบอกว่าครอบครัวเนี่ยจะสมบูรณ์ได้คือ
ค่ะ
แม่จะต้องคอยประคองลูกและสามีต้องคอยประคองคุณภรรยา
อืม
อุ้ยที่รักเราทำแบบนั้นเลย
ใช่ แล้วครอบครัวมันจะสมบูรณ์จริงๆ
มันไปด้วยกัน
ไม่เพราะว่า
ไป
ไง
เราตั้ง mindset ไว้ตั้งแต่ตอนก่อนที่จะมีครอบครัว
ด้วยกัน
ไม่ใช่แค่ก่อนมีลูกนะคะ
จ้ะ
ค่ะ
ว่าถ้าวันหนึ่งเรามีลูกอ่ะลูกอ่ะคือ priority หนึ่งของปังแต่ปังอ่ะจะเป็น
ค่ะ
priority หนึ่งของเขาเสมอ
อ่า
ใช่ มันต้องเป็นแบบนั้น ถามคุณคุณชอนดีกว่า มะปรางเวลากรี๊ดเขากรี๊ดแบบไหน เขาโมโหแบบไหน
เคยเห็นปังโมโหไหม
เคยเห็นเขาในละครไหม
ไม่เคยไม่
ไม่
ไม่
เสพละคร
เคย
ไม่ไม่ไม่ค่อยปรี๊ดแบบเอ่อแสดงออกชัดๆนะครับ ส่วนใหญ่จะเก็บมากกว่า
อ่า
แล้วก็จะไปเล่าให้กับทางคุณแม่เขาฟัง
อ่า
นะฮะ
ค่ะค่ะ
อะไรอย่างนี้ แล้วก็เราจะมารู้ทีหลังนะครับว่าเขาไม่สบายใจเรื่องอะไร
ค่ะ
แล้วเราก็
อ่า
อืม
ค่อยๆคุยกัน เหมือนกับ
ค่ะ
เน้น deep talk ครับเหมือนแบบ
อืม
อ๋อ
deep มา deep talk ทีหลัง
ใช่คือหนูจะไม่เอาอารมณ์เวลานะอารมณ์ฮีทจะไม่คุยกันเลย
อืมอืม
ค่ะ
ค่ะใช่แต่ว่าตอนนั้นนะคือยังไม่รู้จักกระบวนการการเรียนรู้ด้วยนะพอตอนนี้รู้จักกระบวนการเรียนรู้แล้วเคยทะเลาะกันด้วย
เอาไว้ก่อน อืมอืม อืม
ณตอนที่ทะเลาะกันนะก็คือตอนนั้นพี่ชอนยังไม่ได้ศึกษามะปรางอะเริ่มกำลังเริ่มเลยรู้จักการเรียนรู้อารมณ์รู้จักพระรัตนตรัยอะตอนนั้นพี่ชอนเขาก็ใส่มาเราก็คือทำยังไงวะ
ค่ะ ค่ะ
<laughs> จัดการไงดีนะ
พระอาจารย์สอนอะไรมานะ
เออเออ
เออ
เออพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาแรปอยู่ในใจ
อ่า
เออ
พอแค่แรปเท่านั้นนะหูดับไม่ได้ยินว่าเขาพูดอะไร
เพราะว่าสติเราไปจับอยู่กับอีกสิ่งหนึ่งที่เรา
อ๋อ ตรงนู้น
ใช่สติเราโฟกัสสิ่งที่สูงอยู่
โฟกัส อ่า
แล้วพอเราสูงเสร็จรวบรวมสติได้เราก็มาดูมารู้อารมณ์ว่าอารมณ์อะไรเกิดขึ้นกับเรา
อ่าฮะ
อืม
โกรธโกรธโกรธมันทำอย่างนี้กับฉันได้ยังไงฉันคือใครใครคือฉันฉันคือดินน้ำไฟลมเอ๊ะแล้วฉันคือใครเอามันทำกับฉันทำกับใครพูดกับใครเอาไม่โกรธเขา
อ่า เออ
<laughs> ไม่โกรธเขาก็เลยแบบแล้วอย่างณตอนนี้นะยังจำไม่ได้เลยวันนั้นที่เรามีปัญหากันนะเรื่องอะไร
ดีเนาะ เรื่องอะไร
อ้าว
งั้นต้องถามว่า สิ่งที่ตัดสินใจให้มาศึกษาธรรมะจริงๆเราคุยกันตั้งแต่ในรายการแล้วมันเกิดจากอารมณ์ของการเล่นละคร
ค่ะ
มันเกิดจากการที่ป่วยค่ะ
เออ
ที่ป่วยแล้วก็มาแพนิคตอนมีลูกกังวลห่วงลูกด้วยถูกไหม
ใช่ตอนมีลูกนี่หายแล้ว
ถูก
อ่า
เพราะว่าหนูจะไม่ไม่ยอมมีลูกถ้าหนูป่วย
ค่ะ
คือหนูอะทำให้ร่างกายและจิตใจหนูเคลียร์ก่อนที่จะมีลูกค่ะพี่
อืม อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก่อนที่จะเคลียร์ได้คือปฏิบัติแล้ว
ปฏิบัติแล้ว
อืมอืม
ใช่ค่ะคือตอนตอนที่รู้ว่าร่างกายป่วยเนี่ยรู้เลยว่ามันไม่ใช่ป่วยแค่กายเพราะว่ามันต่อเนื่อง
อืม
มันต้องเป็นที่ใจแน่เลยพออาการ
ค่ะ
panic มันขึ้นอย่างที่ขึ้นเอ่อโทเวแล้วมันมือสั่นเท้าสั่นคือรู้ว่า panic คือรู้ว่านี่ผิดปกติทางกายทางใจแล้ว
ค่ะ อืม
ก็เลยพบแพทย์พอพบแพทย์ก็รู้ว่าเป็นแบบนั้นแล้วก็เดชะบุญเรามีเพื่อนดี
อืม
อืม
เรามีพี่น้องดีก็คือพี่ง้อพี่ง้อก็พาไปเจอครูบาอาจารย์ก็คือพระอาจารย์ต้น
ค่ะ พระอาจารย์ต้น
พอพระอาจารย์ต้นเจอพระอาจารย์ก็น่าจะพูดคุยสอบถามแหละว่าเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นแล้วก็โอเคถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่าต้องเป็นอาการทางจิตแน่นอน
อืม ค่ะ
ต้องเป็นซึมเศร้าต้องเป็น
อืม
panic แน่ๆ
หลักธรรมะที่พระอาจารย์ให้เรามาหลักที่เราเอาใช้กรอบเวลาที่เรารู้ว่าตอนนี้อารมณ์เราไม่ปกติหลักนั้นคืออะไร
สร้างสติ
สร้างสติ
เงียบปาก
หยุด
อะไรนะ
เงียบปากก่อน
หยุดพูดก่อนเออ
เงียบปากสร้างสติเออ
สร้างสติ
อืม
คือการที่พอการที่จะเงียบปากได้ต้องมีสติพี่หญิงหนูบอกเลยมันไม่ง่ายเลย
อืมถูกถูก ถูก
การที่เราเราโดนกระทบมาอัตโนมัติของร่างกายคือสวน
สวน
อืม
เพราะเราเป็นคนฮึบอยู่แล้ว
อืม
อืมอืม
พอหนูมีสติโดยการระลึกระลึกพระรัตนตรัยคือพุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถคือเราจริงๆระลึกทั้งวันไม่ใช่แค่ตอนมีอารมณ์ค่ะ
เออ
ค่ะ
มันเป็นการสร้างสติรวมสติพอเกิดอะไรขึ้นกระทบอ่ะเราจะเห็นตัวเองชัด
อืม
พอเราเห็นตัวเองชัดเรารับมือกับมันด้วยการเห็นอารมณ์ตามความเป็นจริง
อืม
คือปางไงเห็นแบบตอนนี้โอเคหงุดหงิดหงุดหงิดเกิดขึ้นกับจิตจิตกำลังหงุดหงิดอยู่ความหงุดหงิดกำลังปรุงแต่งจิตจิตกำลังถูกความหงุดหงิดปรุงแต่งเห็นความหงุดหงิดแล้วจนกระทั่งเห็นมันดับอ่ะ
อืม
อืม
จริงๆอารมณ์ต่างๆมันจะซ้อนกันหลายอันมากเวลาเวลาเราเล่นละครอ่ะเราจะไม่เคยเล่นละครเพราะความหงุดหงิดอย่างเดียวมัน
อืมอืม อืม
อ่า
อืม
จะเป็นความหงุดหงิดที่ปูพื้นฐานมาด้วยความรำคาญปูหงุดหงิดมาด้วยความที่แบบโดนอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ
อืม
มันจะเปลี่ยนอารมณ์ไปเรื่อยๆแล้วเราก็เห็นอารมณ์ที่เกิดขึ้นใหม่ไปเรื่อยๆและเห็นเกิดแล้วต้องเห็นดับด้วย
อืม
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 พอเราเห็นดับแล้วเราจิตมันจะแบบฉลาดขึ้นอ่ะ
อืม
มันจะรู้ว่าเฮ้ยมันมีได้มันก็หายไปได้เฮ้ยมันไม่มีอะไรอยู่กับเราตลอดเลยนี่หว่าอ๋อมันหายไปแต่ว่าพอช่วงหนูไปแรกๆอ่ะหนูกลับบ้านมาหนูนิ่งแล้วหนูก็คือพี่ชอยก็เห็นว่าเปลี่ยนไปเยอะมาก
อืม เออคืออยากรู้ว่าอะไรรู้ป่ะเราอะเข้าใจตัวแต่คนที่อยู่กับเราอะเขาเข้าใจเราไหมอะ
เออ เออคุณชอนเข้าใจน้องไหม
คุณจะ <laughs> คุณจะ
จากจากแบบบางทีดูไม่เข้าใจแต่ว่าอยู่ๆกลับมาแล้วนิ่งแล้วแล้วความเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนยังไง
คือ <coughs> เดิมทีก็ถ้าถ้าหงุดหงิดอะครับก็จะ <coughs> แสดงออกมาแบบแบบผู้หญิงก็คือ
งอน
ที่ที่ที่ก็คืองอนแบบไม่ไม่มองหน้าไม่คุยด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับแต่หลังๆมาก็คือจะจะมีจังหวะอยู่นิดนึงที่เขาเขาก็จะ
ค่ะ
เข้ามาแอปเอ่อเรียกว่า approach เราหรือเข้ามาบอกเราว่ากำลังเกิดอะไรขึ้นอยู่กับจิตเขาหรือว่ากำลังเกิดกำลังคิดอะไรอยู่
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆดูไปด้วยกัน
ค่ะ
จนถึงจุดที่ดับอย่างที่เขาว่านะครับว่าโอเคจบหมดเอ่อจบแล้ว
ค่ะ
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 เรื่องนี้จบแล้วแก้ปัญหาด้วยวิธีนี้นะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็กลับไปเป็นตัวเราเหมือนปกติ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้ว
คำนี้น่าสนใจเบนค่อยๆดูไปด้วยกัน
ค่ะ อืม
ดูยังไงที่ว่าดูไปด้วยกันยกตัวอย่างสถานการณ์ไหม
บาปบุญพี่หญิงหนูอะโชคดีได้ผัวดี
เออจริง
เขาเขาฟังเราด้วยไง
<laughs> คือ พี่
เออ
เออเขาฟังเรา
พี่ชอนอะคือพอรู้ว่าเห็นเมียเปลี่ยนปั๊บนางก็แบบว่าไปด้วย
อืม อ่า
ขอฟังหน่อยซิว่าท่านสอนอะไร
อ่า ท่านสอนอะไรอ่
เออ
ใช่พอ
เออ
า
ไปฟังแล้วพี่ชอนบอกว่าหลังนับจำได้เลยตั้งแต่วันนั้นที่เจอพระอาจารย์ท่านพี่ชอนกลับมาจับมือแล้วบอกว่าตั้งแต่วันนี้เราจะไม่มีอะไรเป็นที่พึ่งสูงสุดยกเว้นพระรัตนตรัย
เออ
อืม
ร้อง
เออเนี่ยเขาถึงเรียกว่าศีลเสมอกันไง
ดีจังเลยอ่ะ ใช่
ใช่ไหมมันคือศีลเสมอกัน
เขาต้องไปด้วยกันน่ะคือถ้าอย่างที่บอกว่าเราเป็นได้แต่ถ้าอีกคนนึงไม่เก็ตน่ะตายทะเลาะกันตายจ้ะเขาไม่เข้าใจกันอย่างเงี้
อืม ไม่เก็ต ตายจริง
ใช่ค่ะคือตอนนี้หนูอ่ะในบ้านหนูมันง่ายแต่ว่า
ยเออ อืม
คือคนอื่นเวลารับมือกับโลกภายนอกหนูเหมือนอาจจะยังหาวิธี
อืม
เชื่อมกับคนภายนอกไม่ได้
อืมอืมอืม
หนูก็เลยต้องไปให้วุ้นแปลภาษาคือพี่เงาะเนี่ยคอย
เออ
คอยช่วยแปลภาษาให้
หา หาอาวุธที่จะทำให้หนูแบบว่าใช้ชีวิตแบบกับทุกคนได้
ค่ะ
ในไม่ใช่ที่ไม่ใช่ภาษาพระอะค่ะ
อ่าฮะ
เออ
ใช่หนูก็เลยไปเข้าคอร์ส Inner Makeover ของพี่เงาะเป็นแบบคลาสจิตวิทยา
อ่า
อ่าฮะ
เป็นแบบ
เออเออเออ
รื้อพื้นฐานจิตใจของหนูขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
เออ
กลายเป็นว่าเออหนูมีเว้ยหนูมีปมด้วยเว้ย
เออ
เหรอ
เออหนูไม่เคยรู้ว่าหนูมีปม
เออ
หนูคิดว่าเราเป็นคนเด็กสดใสกลายเป็นว่าที่เราสดใสเพราะว่าเราอยากให้คนรักเรา
อ่าเออเออเข้าใจ
อืม ปมอะไร
ปมที่ว่าอยากเป็นที่รัก
รัก
อยากเป็นที่รัก
เราก็เป็นที่รักของทุกคนนะยายหนู
เราก็เป็น
เพราะว่าหนูอยากเป็นที่รักไง
หนูอยากเป็นที่รักหนูก็เลยทำตัวน่ารักอย่างเงี้ยเหรอ
หนูก็เลยทำตัวน่ารัก
อ่าเข้าใจ
แปลว่าหนูต้องเจออะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่เป็นที่รัก
ไม่เลยตอนเด็กๆหนูรู้สึกว่าการที่ทุกคนรอบล้อมแล้วเราชอบแบบนั้นมันอาจจะเป็นอาสวะสันดานเดิมหนูติด
อืม
อ่าโอเค
มาด้วย พอเราชอบแบบนี้เรารู้สึกอยากได้มากขึ้น
อืม
มันกระหายความรักทั้งๆ
อืม
อ่า
ที่เราไม่เคยขาดด้วยซ้ำ
ซึ่งจริงๆบางทีเนี่ยในทางธรรมะก็คือมันล้นเกินไป
ใช่
จนกลายเป็นว่ามันล้นสุขเกินไป
ใช่ค่ะแล้วกลายเป็นว่าหนูติดด้วย
อืม
อืม
พอพอกลายเป็นความติดดีเพราะว่าเราต้องเป็นคนน่ารัก
อ่า
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นติดดีแฝงมาด้วย
อืมแต่จริงๆก็
อ่า
ค่ะ
เป็นเรื่องดีนี่ก็ดีนี่
เป็นเรื่องดีในทางโลกค่ะแต่ว่าในแง่ของจิตตัวเองเนี่ย
อืม
มันเป็นกิเลสเนอะ
มันมันทำให้หนูไม่มีตัวตนที่แท้จริง
อ่
อ่า
มันทำให้หนู
า
นึกออก
ไม่ไม่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราทำอะเราทำเพื่อเราหรอ
อ่าฮะ
อืม
หรือเราทำเพื่อเราอยากให้คนอื่นรักเรา
อืม
เออ
ใช่ค่ะมันไม่รู้เลยมันมันเนียนผสมผสมปนเปกันมาจนเราไม่รู้จน
อืม อืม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 นึกออกเลยอะ
มันมีมีหลายคนบอกว่าเนี่ยหลังจากแต่งงานแล้วอ่ะนิ่งขึ้นเยอะเลยเนาะ
อืม
ปังก็มาดูตัวเองว่าจริงๆไม่นิ่งหรอกแค่ไม่ได้ต้องการให้ใครมารักแล้วเฉย
อ่า
อืม
ๆแค่
โอเคแค่เป็นตัวเองเพิ่มขึ้น
ใช่แค่เรารักตัวเองจนเรารู้สึกว่าเรา fulfill แล้วแต่ต้องการให้คนนี้รักเสมอ
เออ
รักกูหลงกูรัก
นี่นี่นี่
เอา
กูหลงกู
รัก
แล้ว
รักกูหลงกูรักกู
กูหลงกูรักกูหลงกูรักกูหลงกู
เออ อันนี้ครูเงาะอันนี้ครูเงาะก็ช่วยไม่ได้ละ
เห็นไหม
อันนี้ครูงอก็คือปวดหัวและสงสารชอนเสมอ
อันนี้ไม่มีใครช่วยได้ เออ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้เนี่ยได้ยินพูดถึงครูเงาะแล้วก็ได้ยินพูดถึงพระอาจารย์ต้น
เห็นไหมคือ ใช่ ค่ะ
คือ
พระอาจารย์ต้นคือพระอาจารย์ต้นธรรมนาวาวังค่ะพระอาจารย์
อยู่ที่
พระอาจารย์ตอนนี้จะจำอยู่สองที่คือที่เชียงรายกับที่อำนาจเจริญ
อาห
ค่ะ
ใช่ค่ะจริงๆหลักสูตรท่านใน
า
YouTube เยอะมากท่านเป็นคนสอนออนไลน์ได้เก่ง
หมายถึงท่าน
ก็คือจริงๆแล้วอะไปกดดูใน
มาก
YouTube ก็ได้เนอะ
ใช่พระอาจารย์ต้นธรรมนาวา
ค่ะล่าสุดเห็นบอกว่าไปช่วยงานที่ร้อยเอ็ดมา
ใช่ปังปังปวารณาตัวช่วยงานพระอาจารย์ตลอดชีวิตค่ะปวารณาไว้แล้วตั้งแต่วัน
อืม
โอ
นั้นจริงๆเราสองคน้ปวารณาทั้งคู่
ค่ะ
ใช่
เออ
นี่ไงบอกแล้วว่าความเป็นครอบครัวเนอะมันใช่อ่ะถ้าสมมติว่าแม่ดูแลลูกดีแล้วคุณสามีโอบอุ้มไปในทางเดียวกับคุณภรรยานะมันเป็นอะไรที่หนิงบอกเลยว่าเนี่ยเทปสั้นๆที่เราแบบอัดเทปหลังจากรายการสดถ้าทุกคนค่อยๆดูเราคิดกับมันอ่ะหนิงว่าเอาไปใช้ในครอบครัวได้เยอะมากๆแล้วครอบครัว
ใช่ ไปด้วยกัน อืม เออ
ขอบคุณค่ะ
ก็ไม่มีปัญหาด้วย
ใช่คือถ้าเราเห็นถ้าถ้าสมมุติว่าเห็นว่าคนข้างๆ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คิดดี
ใช่
แล้วก็ทำดีอ่ะ
ใช่
แล้วเราเห็นด้วยกับเขาอ่ะแล้วก็จับมือกันไปอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
มันจะมันจะดีม
มัน
มันจะง่าย
มันจะดีมากๆจริงๆ
ากๆมันจะดี
มันจะง่าย
มันจะง่ายแต่มันจะยากมากตรงที่ว่ามันเห็นไม่ตรงกันนี่แหละ
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วการที่มันจะเห็นตรงกันน่ะมันเป็นเรื่องยาก
ใช่
คนทางบ้านเขาอยากท่องบทสวดเรียกสติเวลาสมมติเราโมโหขึ้นมาสมมติตอนนี้มีใครมาทำอะไรให้เราโมโหขึ้นมามะปรางจะทำยังไงที่เรียกสติก่อนเพราะว่าถ้าจะสงบปากต้องเรียกสติก่อนอ่ะเพราะถ้าเราเราสงบปากได้เราจะไม่มีปัญหา
ใช่ ถูก
เรียกว่าอะไรนะพุทโธ
พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าให้มันอยู่ตรงกลางจิตตรงนี้ค่ะ
อืม อืม
ใช่ก็คือน้อมให้เขาถามว่าทำบ่อยแค่ไหนทำตลอดที่ปิดปากคือถ้าเกิดเปิดปากพูดก็ใช้ชีวิตปกติทำงาน
นะคะ อืม
อืม
ทำงานปกติปิดปากอยู่กับตัวเองก็ระลึกได้เลยจริงๆพอระลึกแล้วว่าชีวิตปังมันดีขึ้นมากอ่ะ
อืม อืม
เหมือนมันทำให้มันเป็น
เข้าใจ
ไม่ต้อง
กำลังในตัวจนเป็นความเคยชินป่ะอ้าวเจ้าตัวเล็กมาได้ไงเนี่ยมานี่
จ๊ะเอ๋
แล้วจ๊ะเอ๋นี่ป้ามีของขวัญให้มาเอาของขวัญกับป้าหน่อยเร็วนี่เอาแล้วเอาเอามีของขวัญเนี่ยป้ามีของขวัญให้ด้วยนะเป็นรูปนะลูก
จ๊ะเอ๋ อุ้ยน่ารักมาก
รูปน่ารักมากมาเลยเอารูปมาให้ก่อนเลย
มานี่มา มามามาเอารูปแล้ว
นี่น้องเชนหรือเปล่า
เจ้าตัวเล็กมา โอ้ยเข้ามาทันปิดรายการอีกรอบหนึ่ง
ใครเอ่ ย
โอ้ตัวหนักมากนะ
พอดีเลย
รูปใครเอ
คะนะ
อ่า
่ย
ตุเหล่งตุเหล่งตุเหล่งอ่า
นี่ รูปสวยๆจากโซดาปรินติ้งนะคะมอบให้เลยนี่เก็บเอาไว้นะ
ค่ะ นะคะคุณพ่อจับก่อนนะคุณ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ครับครับผมครับผม
พ่อจับก่อนนะโอเค
โอ้โห
แล้วก็มีดอกไม้สวยๆจาก
โชว์พุงเลย
Gift Flower นะคะแพ้ดอกไม้ไหมเนี่ยลูก
ขอบพระคุณค่ะแม่หนูขออนุญาต
อึ๊บมา
อ่า
ค่ะไม่แพ้ค่ะ
อ่า
โอเค เชื่อว่า รายการเทปของเราก็ได้อะไรดีๆนะวันนี้มาแนวธรรมะหน่อยนะเราต้องมาคุยกันอีกนะ
คราวหน้ามาเมาอีก นะคราวหน้ามาคุยกันอีกเพราะเชื่อ
ขอบคุณมาก
ใช่
ว่าน่าจะแบบหลายๆคนน่าจะอยากฟัง
ใช่แล้วหญิงว่ามันเป็นอะไรที่ฟังเบาๆแล้วก็ฮิวใจให้คนรู้สึกว่าบางทีฉันมีปัญหาแบบนี้ฉันจะทำยังไงอย่างน้อยๆถ้าโมโหขึ้นมาให้มีสติก่อนแล้วบอกว่า
ใช่ส่วนคนนี้ก็โดน ปิดปาก
ปิดปากพุทโธทำพุทโธเมนาโถ
พุทโธเมนาโถธัมโมเมนาโถสังโฆเมนาโถ
สังโฆเมนาโถโอเคค่ะสาธุนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคร
ค่ะ ขอับพระคุณค่
บขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ นี่
เออมันมันปิดยังไงวะใช่ไหมชอบเป็นเหมือนกันเลยถามว่ามันปิดยังไงวะไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
เออปิดปิดปิด เอา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันก็กลัวเดี๋ยวจะพูด
ดูรายการคุยแซ่บshow จบแล้ว
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ